อัปเดตราคาทองคำวันนี้นะครับ ตอนนี้ราคาทองเนี่ยขึ้นมาใกล้จะ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วนะทุกคน เย้นะครับ ตอนนี้ก็ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ ทองคำวันนี้เนี่ยบาทอ่อนแล้วนะครับ แบงก์ชาติเนี่ยเดานะครับ น่าจะเป็นผู้ทำให้บาทอ่อนนั่นเอง น่าจะเข้ามาอุ้มเนาะ แล้วก็ เอ่อ ทุกคนเนี่ยก็ยังลุ้นได้อีกสำหรับค่าเงินบาทตอนนี้แข็งเกินไป คิดว่าน่าจะอ่อนได้มากกว่านี้ คนที่ถือมายังไม่ต้องรีบขาย เน้นลุ้นต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองนอกปัจจัยบวกเยอะนะครับ ยังลุ้นได้เนาะ สัปดาห์นี้มีเฟดเรื่องดอกเบี้ยเนาะ ก็เป็นบวกต่อทอง ก็ลุ้นๆไปยังยังเล่นได้อีกนะครับข่าวนี้ แล้วก็เรื่องค่าเงินบาทเนี่ย คิดว่าน่าจะใกล้ น่าจะ bottom ไปแล้ว เดาว่าน่าจะ bottom ไปแล้ว เพราะฉะนั้น รออ่อนอย่างเดียว ทองแท่งเนี่ยจะขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับ ได้เปรียบแล้ว เราตอนนี้ทองนอก เอ้ย ทองไทยขึ้นมาจริงนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สุด ยังเหลือค่าเงินบาทที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวค่าเงินบาทเขาเล่นเมื่อไหร่เนี่ย เราจะได้กำไรก้อนโต ก็ลุ้นประมาณนี้แล้วกัน ให้เน้นถือนะครับ ขอบคุณครับ